ครับผม สวัสดีครับ อันนี้เป็นกล้อง Dino-Lite เป็น digital microscope นะครับ จากประเทศไต้หวันนะครับ จุดเด่นของกล้องตัวนี้คือว่าเป็นกล้องขนาดเล็กพกพาได้สะดวกนะครับ แล้วก็มีกำลังขยายที่ ยี่สิบ เท่าถึง สองร้อยยี่สิบ เท่า แล้วก็มีรุ่น สี่ร้อย เท่า ห้าร้อย เท่า แล้วก็ แปดร้อย เท่านะครับ จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสามารถนำมาวัดขนาดชิ้นงานได้ นะฮะ จะสามารถทราบความกว้างความยาว แล้วก็มีวงกลมมีมุมวัดได้หมด นะฮะ แล้วก็ทำ report ไปที่ Excel ได้นะครับ คือกล้องตัวนี้เนี่ยจะมี หลายหลายขนาดก็คือ สามแสน พิกเซล ล้านสามพิกเซล แล้วก็ ห้าล้านพิกเซล นะครับ เป็นกล้องที่ขายดีมากในตลาด ในนิคมอุตสาหกรรม ในวงการ ค้า ในวงการเหล็ก ในวงการการเช็ค precision สูงๆ ก็ทำได้นะครับ เป็นกล้องที่มาจากประเทศไต้หวัน นะครับ
สำหรับ Product ตัวต่อไปนะครับ จะเป็นกล้อง Thermal Camera เป็นกล้อง ไอ อาร์ แท้นะครับ ซึ่งมีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิอยู่ข้างใน และมีซอฟต์แวร์ให้ใช้ ก็คือสามารถตรวจจับอุณหภูมิของร่างกายเราได้ และมีซอฟต์แวร์เนี่ยก็เปิดจากโปรแกรมคอมพิวเตอร์ได้เลย ใช้งานง่ายนะครับ และถ้าสนใจ Product ชิ้นไหนก็ตามติดต่อสามารถติดต่อได้ทางบริษัท Chosen นะครับ บริษัทอยู่ที่กรุงเทพกรีฑาสามารถ search ข้อมูลได้ทาง Google ได้เลยครับ